น้องชายจะไปไหนเหรอ
พี่ครับมีข้าวให้ผมกินป่ะครับ
มีเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ลิศมีของวะ
ของขาดว่ะช่วงเนี้ย
นั้นพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะ งั้นกลับก่อน
เฮ้ย กินข้าวเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวมึงกินข้าวให้กูแล้วอ่ะมึงทำงานให้กูด้วย
งานอะไรครับพี่
เดี๋ยวมึงรู้เองแหละ เดี๋ยวคืนเนี้ยมึงนอนนี่กับกูเดี๋ยวกูมีงานให้มึงทำ
งานอะไรครับพี่
ขายยา มึงเข้าใจที่กูพูดนะ
ครับ
เดี๋ยวกูมากูไปเอาของก่อน
วันนี้เราต้องหาวิธีหนีให้ได้
อิดริส อิดริสเป็นไร อิดริส ทำใจดีๆไว้
มา แต่โนมะไม่อยู่กับเราแล้ว แต่เราทั้งสองจะเป็นมุสลิมที่ดีตลอดไป